ครับวันนี้ก็อีกวัน สำหรับวันที่ กำลังจะมี พายุ เคลื่อนเข้ามาในภาคอีสาน วันนี้ก็อากาศก็ไม่ค่อยดี ที่ น่าจะไม่เกินเที่ยงที่มีจะฝนตกโปรยปลาย วันนี้เราจะไม่ได้ไปรีวิวนก เราจะรีวิวกรง ซึ่ง กรงเนี่ยเป็นฝีมือของคนแก่ ที่แกทำ สวยครับ สวย แกทำให้หมดทั้ง ที่รองขี้ คอน แล้วก็ กระป๋องใส่น้ำ ในราคาที่ สองแดง เป็นราคาที่ถูกพอจับต้องได้ ซึ่งผมไปเอามาหนึ่ง หนึ่งกรงเมื่อ สองวันที่แล้ว ก็เอามาใส่ รอรับ นกจากพี่ตุ้ยจากเชียงใหม่ ตอนนี้ก็มีแล้วสามกรง สี่กรงกับกรงสี่เหลี่ยม ซึ่งผมทำเอง อ่าท่านใดที่สนใจกรง ก็ ทักมาได้นะครับ เผื่อ เผื่อผมมีโอกาสจะส่งให้ ในราคาหลักร้อย อ่าซึ่งก็ถือว่าฝีมือใช้ได้ อ่าถ้าเราไปเนี่ย เราไปตัดตรงนี้ออก แล้วก็ใช้ อ่า หัวกรงที่สั่งตาม TikTok หรือใน อ่า YouTube เอามาต่อมันจะสวย แล้วก็มาตกแต่งนิดหน่อย อ่าเป็นฝีมือของคนแก่ อ่าที่ถือว่าใช้ได้ แต่ยังไม่ได้ลงสีลงไม่ลงแลกเกอร์ อ่า ถือว่าใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้กรงอ่ามีความแข็งแรง อ่าไม่ได้ถูกแดดถูกฝนคงใช้ได้หลายปี <coughs> ซึ่งของผม อ่าเอามาจากแกเนี่ยมีหนึ่งสอง สามกรง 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 ผมก็ อ่าแกก็อายุมากแล้วละ แกทำ พอได้ค่าหมากค่าพลูแกว่างั้นแกก็ทำให้ทั้งผ้าคลุม ทั้งคอนทั้งกระป๋องน้ำ ที่เข้าออกก็สวย แต่แกจะใส่คอนเล็กนิดนึงผมก็เลยมาเปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อคืนเนี้ยผมชอบคอนใหญ่ๆนกจะได้จับถนัดมือถนัดตีนหน่อย อ่ากระป๋องน้ำแกลนไฟให้อย่างดี น้ำ ข้าว หัวอาหาร ดิน สี่กระป๋อง ก็ ถือว่าใช้ได้ครับงานฝีมือของแก อ่าราคาไม่สร้างตึก อ่าแล้วก็มีเจ้าหนึ่งที่หมู่บ้านข้างๆ เจ้านั้นก็อ่า สวยแต่ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง ก็อยู่ที่ประมาณ อ่า สาม สามแดงนิดๆ แต่ไม่ถึงสีแดง แต่แต่ทุกวันนี้ไม่ไม่รู้ว่าจะถึงสีแดงหรือเปล่าเพราะว่าผมผมไม่ได้ไป หาแกนานละ เจ้านั้นก็เป็นลูกศิษย์ของเจ้านี้ แกบอกว่างั้น อ่าแกก็ทำสวย ไม้ไผ่ อ่าตรงไม้ตรงนี้จะเป็น อ่าเป็นเถาเป็นเถาวัลย์ชนิดหนึ่ง อ่าซึ่งอ่าทางผมเรียกว่าไม้อาไม อ่าก็เกิดตามคลอง ตามคลองตามนาทาม แต่แกจะบอกว่าหายากนิดนึง เพราะว่า พืชพวกนี้เนี่ยกว่าจะใช้เวลาโตก็ใช้เวลานาน อ่า สำหรับ ท่านใดที่ยังไม่มีนกต่อ ผมก็ยังมีว่างอยู่สี่ตัว นกต่อก็คือเจ้าอ่าง ก็ราคาก็ เพียงกลางมาคุยกันได้ สำหรับเจ้าอ่าง หมอลำเพลินแล้วก็เจ้าตีใหญ่แล้วก็เจ้าเปลียว ส่วนเจ้าเปลียวเนี่ยผม ไม่ได้มารีวิวเพราะว่าเขาเปลียว แต่เป็นนกที่ขยัน ไม่ทิ้งนก นกทุกตัวที่นี่ผมจะไม่มีนกทิ้งนก แล้วก็เมื่อวานนี้ผมได้ไปดูตัวหนึ่ง อ่า เขาบอกราคามาอยู่ที่ ยี่สิบห้าแดง อ่าเป็นนกโล่งๆผมก็เลย ไม่แบ่งมา แต่ผมยังติดใจเจ้าอ่างอยู่เจ้าอ่างอยู่ในหมู่บ้าน เขาบอกว่าเขาไม่ยอมแบ่ง เดี๋ยวสักวันเขาต้องแบ่ง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลถ้าไม่ได้ด้วยกลก็ไอ้สองซาวนี่แหละครับซื้อไปให้มันสักขวดใหญ่ เมาได้ที่แล้วมันก็แบ่งเองละพวกนี้ ก็ท่านใดที่สนใจนกต่อ ก็กริ้งกลาง มาที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ อ่า แล้วคือติดตามในช่อง TikTok YouTube แล้วก็เฟซ คนปลา ทัก Messenger มา บางทีผมจะตอบช้าหน่อย แล้วก็มีนกฝึก นกฝึกอยู่สี่ตัว ข้างหลังเนี่ยเจ้าเป็นเฉลิม ตัวนี้ ถ้าวันอาทิตย์ฝนไม่ตก เดี๋ยวผมจะออกเทสอีกทีหนึ่ง น่าจะเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองคารมเยอะ มีขัดมีหนุนหนุนถึงสามคำนกตัวนี้ ซึ่งผมต่อได้กับมือ แล้วก็เจ้าริวริว ริวตัวนี้ริวไม่ตัน เรียกริวเป็นริวเยอะริวบ้าคู สถานะก็ยังเป็นนกฝึก แล้วก็เจ้าพลายงาม แล้วก็เจ้ากองวะ ส่วนเจ้ากองวะเนี่ย เพื่อนจะเดินทางมาสมทบ หลังจากที่พายุออกเรียบร้อยละ ก็จะมาดูตัวตน ว่าจะสวยขนาดไหน ให้ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามติดตามดูว่า นกป่า ของทุ่งโป่งของอำเภอลี้ ของกองวะ จะสวย นกป่าภูเขาสูง ที่บอกว่าที่ มีความอึด มีความอึดความทน ผมจะเอามาเปรียบเทียบระหว่างนกนาทาม แล้วก็นกโคกหนองนาบ้านเราว่า ความเฉลียวฉลาด ใคร จะเป็นต่อ แต่ผมเอามาทดลองแล้วเจ้ากองวะเนี่ยถือว่าใช้ได้ แต่เขาแปลกอยู่อย่างหนึ่งเขาไม่ค่อยขันอยู่บ้าน ขันวันละสี่ห้ายก ก็ พอนั่ง ทำความสะอาดไซขนแล้วก็ก่อนนอนอีกครั้งนึง แต่พอ ขึ้นต้นไม้เขาจะมีความไวในการขันมากนกตัวนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ สำหรับเจ้าหมอลำเพลินก็คึกแล้วครับตอนนี้ ขนน่าจะใกล้เต็มละ <coughs> ท่านใดที่ชอบความหมาน แต่เขาค่อนข้างช้านิดนึง ก็สนใจก็สะกิดมาได้ ก็โอเคโอเคครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ มารีวิวกรง ของคนแก่ที่ทำ อพอได้ค่าหมากค่าพลูแกว่างั้น ผมก็สั่งอีกใบหนึ่ง ซึ่งผมไม่เอาทรงนี้ผมจะเอาทรงตรงลงมา แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะทำให้ ซึ่งราคาใบละ สองแดงเนี่ย ผมว่าคุ้ม เราไม่ต้องเสียเวลามานั่ง ตัดไม้ไผ่ต้องมานั่งถักต้องมานั่งเจาะรู มีเงินสองร้อยบาทก็ไปเอาได้เลย ได้ทั้งกระเป๋าข้าวคอน ที่รองขี้ มาสับเสร็จเรียบร้อยก็ถ้าใครไม่ชอบหัวก็ตัดออกแล้วก็ไปซื้อ อ่าในตลาดแล้วก็มาต่อ เนี่ยหัวตรงนี้นะตัดออกเลยครับ ใช้เลื่อยตัดออกเลย ต่อสวย สำหรับกรงพวกนี้ก็เอาไว้รอใส่ นกจาก เชียงใหม่ซึ่งพี่ตุ๋ยบอกว่าจะส่งมาให้ แต่ก็ไม่รู้ว่าวันไหนน่าจะพายุออกแกบอกว่างั้น เป็นนกที่ ได้ขวบปีละ แกบอกว่าไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยงนาน ของแกเยอะแกว่างั้น แกจะส่งให้ก็รอลุ้น ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องต้องไปทำงาน เดี๋ยวฝนจะตก ก็ขอขอบคุณผู้ติดตาม ผู้กดไลค์ ให้กำลังใจ ผู้ทำคลิป เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลา เราจะมาพูดถึงเรื่องนกหมาน ระหว่างนกคารมกับนกโล่ง ใครจะหมานกว่ากันโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ